บวก1นะครับเห็นด้วย432บวก1ไม่เห็นด้วย0งดออกเสียง1ไม่ลงคะแนนเสียง2ครับเป็นว่าที่ประชุมมีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาครับ ต่อไปขอเชิญเสนอคณะกรรมาธิการครับรบกวนอีกสักรอบนะครับ เชิญเสนอจำนวนกรรมาธิการครับ เมื่อสักครู่33ท่านนะครับขอเสนออีกครั้งได้ไหมครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสรัน ทีมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอจำนวนกรรมาธิการ33ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับประมองถูกต้องนะครับสัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรี8ท่านและพรรคการเมือง25ท่านครับขอเชิญคณะรัฐมนตรี เสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน8ท่านดังนี้ 1. ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโน 2. ศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ 3. ศาสตราจารย์สุประชัยปทุมนากุล 4. นายพันเพิ่มศักดิ์อารุณี 5. นางสาวสิริพรพิทยโสพล 6. นางสาวนิสาชนโรจน์สัตรัตน์ 7. นางสาวณหทัยทิวไผ่งาม 8. นายวิโชติวันโน
ขอบคุณครับต่อไปเป็นสัดส่วนของพรรคการเมืองครับแต่ละพรรคครับเชิญพรรคก้าวไกลจำนวน7ท่านครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันเพชรรัตน์ใหม่ชมพูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษา ฉบับที่พ.ศ.สัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน7ท่านดังนี้ค่ะ 1. สุรวาททองบุ 2. ชุติมาคชพันธ์ 3. พิมพ์การกิรติวิลาปกรณ์ 4. เดชรัตน์สุขกำเนิด 5. อำนาจชุนหนันท์ 6. รองศาสตราจารย์พิภพอุดร 7. ศาสตราจารย์วรศักดิ์กนกนุกุลชัยขอผู้รับรองค่ะ
ครับถูกต้องนะครับขอเชิญพรรคเพื่อไทยครับจำนวน7ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุชยินดีสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติการอุดมศึกษา ฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนทั้งสิ้น 7 ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล 2. นายเทิดชาติชัยพงศ์ 3. รองศาสตราจารย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ 4. ศาสตราจารย์วิทยาจันศิลา 5. นางสาวสกุณาสารนันท์ 6. รองศาสตราจารย์อัมภัยวันพระราชนุวัฒน์และ 7 ค่ะ นายกิตติกรวงศ์สว่างพาณิชย์ขอผู้รับรองค่ะ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับขอเชิญพรรคภูมิใจไทยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสังคมแดงโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรรคภูมิใจไทยครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติ การอุดมศึกษาในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน4ท่านครับ 1. ท่านสสนันทนาสงประชา 2. ท่านสสสกริยาสอิ 3. นายสุประชัยใจสมุทร 4. รองศาสตราจารย์ประดิษฐ์วรรณรัตน์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับขอเชิญพรรคพลังประชารัฐครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่านดังนี้ครับ 1. รองศาสตราจารย์วรวุฒิเทพทอง 2. คุณประกรณ์จีนาคำขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับขอเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีเขต 5 ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน2ท่านครับท่านแรกชื่อ รองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์นามสกุลเบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองลำดับ2นายนนทิวัฒน์นนทภักดิ์ครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับขอเชิญพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายยูนิดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ ในสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์1ท่าน คือ ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับขอเชิญพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสรชัดสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา ขอเสนอกรรมาธิการ ในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอท่านศาสตราจารย์ดร.กนกวงศ์ตะงานขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับสุดท้ายนะครับพรรคประชาชาติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสาเหตุมูฮัมหมัดอันอินดรุสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชาติขอเสนอนายสุไลมัน บรรณปีเนเป็นกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพรบการอุดมศึกษาในสัดส่วนพรรคประชาชาติครับ ขอผู้รับรองครับผม
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พ.ศ. จำนวน 33 คน 1. ศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ 2. ศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ 3. ศาสตราจารย์ สุภชัยปทุมนากุล 4. นายพันเพิ่มศักดิ์อรุณี 5. นางสาวสิริพรพิทยโสพล 6. นางสาวนิสาชน โรจน์สัตรัตน์ 7. นางสาวนหทัยทิวไผ่งาม 8. นายวิโชติวันโน 9. รองศาสตราจารย์สุรวาททองบุ 10. นางสาวชุติมาคชพันธ์ 11. นางสาวพิมการกิรติวิลาปกรณ์ 12. นายเดชรัตน์สุขกำเนิด 13. นายอำนาจชุนหนันท์ 14. รองศาสตราจารย์พิภพอุดร 15. ศาสตราจารย์วรศักดิ์กนกนุกูลชัย 16. นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุล 17. นายเทิดชาติชัยพงศ์ 18. รองศาสตราจารย์เชิดชัยตันติสุรินทร์ 19. ศาสตราจารย์วิทยาจันศิลา 20. นางสาวสกุณาสารนันท์ 21. รองศาสตราจารย์อำไพวรรณพลานุวัฒน์ 22. นายกิติกรวงสว่างพาณิชย์ 23. นางนันทนาสงประชา 24. นายซาการิยาสอิ 25. นายสุภชัยใจสมุทร 26. รองศาสตราจารย์ประดิษฐ์วรรณรัตน์ 27 รองศาสตราจารย์วรวุฒิเทพทอง 28 นายประกรณ์จีนาคำ 29 รองศาสตราจารย์พิเศษดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง 30 นายนนทิวัฒน์นนทพัฒน์ 31 ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ 32 ศาสตราจารย์กนกวงตงาน และ 33 นายสุไลมาน บือบานปีแน
ครับขอเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ สมาชิกครับขอเสนอระยะเวลาแปรยติครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิภาณีภูคำวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต 8 พรรคเพื่อไทย ขอเสนอระยะเวลาพิจารณา 15 วัน ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ครับเป็นอันเสร็จในร่างที่1นะครับ ต่อไปผมขอเข้าสู่